สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Dormy Reaction และเราจะมา React กันกับวงน้องใหม่ที่เขาเดย์แล้ว ก็คือ Because of You I Shine หรือว่า BUS นั่นเอง ซึ่งเพลงที่เป็นเพลงเดบิวต์ของเขาเนี่ย ก็ชื่อเดียวกับวงเลย ก็คือเป็น feel แบบรักแฟนคลับสุดๆ Because of You I Shine นะ คืออยากบอกว่าติดตามรายการ เจ็ดแปดเก้า มาตั้งแต่ต้น เรารู้สึกว่าแบบภูมิใจมากที่แบบ มาถึงวันนี้ได้ ทุกคนมาถึงวันนี้ได้แล้วอะเป็นวันที่ทุกคนมีเพลงเป็นของตัวเอง ทุกคนเป็นศิลปินเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบตื่นเต้นแทนแล้วก็ตื่นเต้นกับผลงานนี้ด้วย คิดว่ามันต้องออกมาดีแน่ๆ เพราะว่าแบบผ่านรายการที่แบบมีหลาย mission ให้ทำขนาดนั้นแล้วอะก็คือการันตีความสามารถจริงๆ และก็อยากให้ทุกคนทาย main อีกละ เพราะว่าด้วยความเป็นวงใหม่ วงเพิ่งเดย์อะไรอย่างเงี้ย ให้ทุกคนทายแล้วกันว่าดอม main ใคร แต่พูดได้เลยว่าจำนวนคนมันเยอะมากใช่ไหมสิบสองคน เราก็จะไม่ได้ชอบคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวลองดู นี่ อ่านหนังสือพิมพ์หนึ่งอุ้ยพีวัสดุหล่อมาก เออ แล้วลองเปิดอะแก คือถูกต้องพีมคือเสียงดึงดูดมาก Y A A คือนิฮงจินเวอร์ นี่ อุ้ยแต่เพลงดีมาก อุ้ยเป็นแบบดูโอเหรอ จังกับไทย เออ อุ้ย เอ็ม วี มันแบบ มัน comic เหมือนกันเนาะ อุ้ย อุ้ย พี่ฮาร์ดดีมาก ชอบชอบฮีแบบไว้หน้ามานะลุคนี้น่ารัก อุ้ยบูทัชชัยเลิศน่ารัก หล่อมาก โอ้ย เออ เปอร์มาร์ค มาร์คเปอร์คือ main vocal นะฮะ อุ้ยน่ารักมากคอปเปอร์ พี่มาร์คก็ดีอ่ะ ดี อุ้ยคุณพลหล่อมาก อุ้ย น่ารักมาก เออ เออ น้องเน็ก เริ่ม อุ้ยที่มีเด็ก dance break ก็มี โห แล้วแบบ สดใสมากอ่ะ คือทุกคนแบบ น่ารักอ่ะ คือมีความแบบ shine มากตามชื่อเพลง เอออารันมาละ อุ้ยแล้วกลางวัดพระแก้วสวยอ่ะ คือเป็นแหล่งที่ถ่าย เอ็ม วี แล้วสวยกว่าที่คิดไว้ จินวุกน่ารักมาก อุ้ยเอเอ น้องภู พีอุ้ยสองคนนี้แบบมีความน่าคล้ายกันนะ เออ อุ้ยแต่แบบชอบชอบท่อนฮุกนะ catchy อ่ะ เออ มันมีความเป็น T-pop แบบ ไม่ไม่ไม่ซ้ำใครอ่ะ เป็นแนวเพลงที่เรารู้สึกว่าไม่ซ้ำอ่ะ นี่ เอ้ย น่ารักมาก แต่ชอบฉากวัดพระแก้วมากเลยอ่ะ คือรู้สึกว่าแบบ ชอบการที่เลือกวัดพระแก้ว เออ โอ้โห แต่ละคน อุ้ย ท่อนนี้ดีมากพี่ อุ้ยเปิดต่ออีก อุ้ย แกฉันชอบมาก ท่อน bridge ท่อน bridge ที่ แกท่อน bridge นี้ดีมาก ขนลุกอะ ทั้งเสียงทั้งจังหวะทั้งภาพอะไรคือแบบ แล้วเป็นสองคนนี้ ขนลุก อุ้ย ดีอ่ะ นี่ หล่อมากอะทุกคนหล่อมาก แล้วเพลงมันแบบ มีช่องให้เซอร์ไพรส์ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ Oh my gosh โห ดีจังอ่ะ แกขนลุกมาก ดีมาก Oh my god อ่ะ อุ๊ย Because of you I shine ว้าว แล้วคือเป็นแบกกระเป๋าเดินทางหนึ่งแก งาน art เขาเวอร์นะ วงเนี้ย ทุกอย่างเลยทั้งตั้งแต่สไตลิสต์ละเลือกชุดเลือกอะไร แล้วก็แบบ เฮ้ยดีไปหมดเลย ขนลุก โห เป็นเพลงเดบิวต์ที่เราว่า เป็นเพลงเดบิวต์แบบใหม่อ่ะเพราะแบบหลายๆเดบิวต์อ่ะเราจะมองว่า หลายๆวงก่อนหน้าเนี้ยก็จะเป็น feel แบบเดือดๆเออเป็น feel แบบ beat หนักๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวง BUS อะเป็นวงที่เดบิวต์ด้วยเพลงแบบสดใส เออ แต่ว่าไม่ drop เลยอะคือเป็นเพลงเดบิวต์สดใสที่เรามองว่า ฟังง่ายแล้วก็แบบ ไม่ได้เนิบเกินไป คือมีช่องให้แบบรู้สึกตื่นเต้น เออ แล้วแบบ โห แล้วชื่อเพลงกับแบบ mood mood ภาพ เอ็ม วี อ่ะ คือรู้สึกว่า เออ เนี่ยแหละ คือ shine ทุกคน shine จริงๆใน เอ็ม วี นี้ แล้วแบบขนลุกอ่ะ คือชอบมาก แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือ ฉันขอวนไปดูรอบ เอ้ย ไปดู ท่อน bridge อีกรอบ ก็คือท่อนที่ทุกคนใส่เสื้อสีชมพู มันคือเสื้อคนไข้บอกว่าวะ <laughs> คือ <coughs> ทุกคนเป็นคนไข้ เป็นท่อน bridge ที่ ฉันขนลุกที่สุดในเพลงนี้ เออ เนี่ย พีมวสุอะแก แล้วคือหน้าการ lip sync คือพึมพำสุด แล้วแบบ แล้วมันสะใจ มันมีความแบบบิว มันหวานมาก มันแบบ ใครไม่โดนตกจากซีนนี้คือ ไหวได้ยังไง เข้าใจปะ เออ คือ get ปะ มันเขินอะคือฟังแล้วมันเขินอะเข้าใจปะ ท่อนเมื่อกี้พิมเปอร์อะคือ ให้เป็น เอ็ม วี พี ของของทางเพลงเลย คือท่อนนี้คือ น่าจะเป็นท่อน mass เรารู้สึกว่า TikTok ต้องคัดท่อนนี้ แล้วก็ไปทำอะไรสักอย่าง คือ ดีไปหมดอะ ขนลุกมาก แล้วพีมคือ อยากชมพีมมาก คือพีมแบบ คือเป็นคนที่เนื้อเสียงดีอยู่แล้ว แต่ว่าแบบ พอมาอยู่ในเพลงในวงจริงๆอะรู้สึกว่า shine มากแบบ oh my god พีมเซอร์ไพรส์เราอีกแล้วอะไรเงี้ยค่อนข้างจะแบบเก่งมาก ขนลุกอ่ะ อืม รู้สึกว่าเพลงนี้ดีเลย แล้วก็จะรอดูผลงานเพลงแนวต่อๆไป เราว่า BUS ทำได้หลากหลายแนว อันนี้ก็จะเป็นแนวหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราเชื่อว่าในอนาคตน่าจะมีแบบ แนวเดือด เออ หรือว่าแนวแรปแบบแรปพ่นไฟอะไรเงี้ย คิดว่ามีเหมือนกัน เพราะว่า member ที่แรปก็คือทำได้เยอะอยู่ละ เออ เราติดตามนะ BUS คือรู้สึกเลยว่าทุกคนแบบ train กันหนักมากอะ แล้วคือคนตั้งสิบสองคนอะแก คือรู้สึกว่าการทำงานกับคนเยอะขนาดนั้นมันน่าจะแบบไม่ได้ง่าย แต่ทุกคนคือมีความกลมเกลียวเป็นวงแล้วตั้งแต่เดบิวต์ ก็เลยคิดว่าแบบ อยากชื่นชมจริงๆ ทุกคนเก่งมากที่แบบ อืม ออกมาเป็นแบบขนาดนี้ได้ แล้วก็รวมถึงแบบ choreograph หรือว่า องค์ประกอบทุกอย่างทั้งตัวเพลง เนื้อเพลง เมโลดี้คือทุกอย่างส่งมาก เรารู้สึกว่า ทุกคนเก่งมาก อืม รอติดตามซิงเกิลต่อๆไป แล้วก็อัลบั้มรวมเป็นคอนเสิร์ตเลย ประมาณนี้ละกันสำหรับ reaction ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดอมด้วยนะ เราจะมา react ใครอีกก็รอติดตามกันเลยจ้า บ๊ายบาย